ทางด้านของเทิร์นเทราครับแล้วก็ศอกซ้าย
ลูกนี้ ลูกนี้ยังลูกนี้แหละครับเฉียวเฉียว้
ยัง โอ ยฟันเฉือนเฉือนครับ แล้วก็แผลนี่ปริออกมา ชนะ
71 ครั้ง กระจาย
แพ้
ประมวยตะนอบ
เสมอ
16 เสมอ ใบดอง
ใบดอง
3 ครั้ง
ครับผม
วันนี้เป็นคู่ชกต้องบอกว่าขุนศอกเหมือนกัน
ครับ
วันนี้จะสู้ขุนศอกของเราได้หรือเปล่าต้องติดตามชมครับ
อาวุธสำคัญของทั้งคู่นะครับก็คือศอกครับศอกเร่าร้อนมากๆนะครับทางด้านของ
ฮะ
เทิร์นเทียร่าเนี่ยในรอบรองชนะเลิศเขาเหนื่อยไม่เยอะนะครับเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้มาในยกแรกเท่านั้นเองเอาชนะยูริคาฟจัน
ไม่ให้ทีมงานผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับทางด้านของไซโยกครับเนี่ยครับซ้ายมือครับคุณพิโชติ ใจจันทร์นะครับ
ครับ
หรือว่าเสียโชติบางแสนครับเป็นชาวจังหวัดน่านนะครับแต่ว่ามาประสบความสำเร็จทำธุรกิจอยู่ที่บางแสนจังหวัดชลบุรี
ครับส่วนเทิร์นทีรานี่ก็น่าจะเป็นลูกพี่ครับต้องบอกว่าโอ้โหครับรอยสักของเขานี่มีไหล่ขวาผมมองคล้ายๆรอยสักของอาจารย์ไพโรจน์ฤทธิ์วิชาเลยแต่ไม่ใช่นะ
ครับ
เหมือนยันสิบทิศของอาจารย์ไพโรจน์ฤทธิ์วิชานะครับอาจารย์ที่เขียนยันที่โด่งดังทั่วประเทศไทย
ครับ
และเจอกันแน่นอนครับปีหน้าเห็นไหมฮะนี่หลวงพ่อเดิม นะฮะโอ้โหเสื้อสวยมากเสื้อนี้เป็นเสื้อยันเก่าแก่เลยที่ไซโยกนี้เก็บเอาไว้โดยเฉพาะวันนี้ชอบทรงผม
ครับผม
นักรบบางระจัน
โอ้โหมาอย่างนี้เลยนะครับนักรบบางระจันนักรบโบราณครับ
ครับปีหน้าเจอกันแน่นอนนะครับวันนี้พ่อบ้านไทยไฟนะครับประกาศบอกว่าไทยไฟหลวงพ่อรวย
ที่ไหนฮะ มีมาเผื่อสักองค์สององค์ไหม
เดี๋ยวไปรับหน้างาน
โอเค <laughs> ก็ยังชั่วหน่อย
ครับเอาองค์แท้ๆเดินบิณฑบาตได้เลย
ครับ <laughs> ไม่เอาครับอย่างนั้นนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับ
อย่างนั้นเลย <laughs> เอ้ามาดูครับยกแรกครับ
ยกแรกนะครับโดยการสนับสนุนของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ โรงพยาบาลผิวหนังอโศกสวนน้ำวานานาวาหัวหินทรูอารีนาหัวหินทรู 5G กองบัญชา
พักยก point ยิ่งเล่นยิ่งได้แต้ม สะสมแต้มแลกเปิดการ์ดลุ้นรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 50,000 บาท วิธีการได้รับพักยก point มียอดเดิมพัน และเข้าเล่นในระบบอย่างต่อเนื่อง สะสมแต้มพิเศษจากกิจกรรมของทางระบบ วิธีการใช้พักยก point เลือกปุ่มรางวัล เลือกแลกการ์ดที่ต้องการ กดแลกเลยลุ้นรับเครดิตเงินคืนสูงสุด 50,000 บาท เดิมพันรับพักยก point ได้แล้ววันนี้
การตำรวจนครบาล สมาคมกีฬาไทยไฟท์นานาชาติและก็สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27
ทรงผมนี่จะบอกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนครับคนหนึ่งมัดจุกคนหนึ่งนี่แสกกลางครับเป็นนักรบโบราณ วันนี้มีถ้วยพระราชทาน เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและอยากได้ครับ
เอาละครับเตะพับในไปก่อนนะครับเทิร์นเทียร่าครับแล้วก็ถีบซ้ายมาครับโอ้โหแม่นี่ไม่ชัวร์ไม่ออกนะครับ จะออกให้ชัวร์ก็ต้อง เนี่ยครับอาจารย์จะเตะพับในก็ไม่โดนอีกครับแข้งซ้ายของ
ก็ใช้ได้ครับนี่ครับการยาวๆแบบนี้ครับ โอ้โหครับ โอ้แข้งซ้ายสวยครับแม่ โอ้โหหนึ่งโอ้วิวมาคันตัวโอ้โหเทิร์น ตับสลับตับชเวงเฮ้ยยังไงเนี่ยโอ้ยเทิร์นเห็นจุดอ่อนหรือเปล่าครับโอ้ยต่อยลำตัวต่อยลำตัวอีกทีหนึ่งลำตัวของแม่
โอ้
แตกแล้วด้วย
ชุดใหญ่ๆครับทางด้านของ
อะไรครับเนี่ยแล้วแตกด้วยที่คิ้วฮะ
โอ้โดนหนักเหลือเกินครับโดนหนักเหลือเกินเอาโต้ด้วยแข้งซ้ายครับทางด้านของไซโยกครับ
โอ้ย จะแก้จะกันยังไงครับไทโยครับแตกแล้วด้วยฮะ
เจอศอกขวาของเทิร์นเทียร่าครับไซโยกเอาละครับบ้าเลือดแล้วครับ
โอ้
โอ้ศอกคมมากๆครับงัดศอกอีกแล้วครับเทิร์นเทียร่าครับศอกซ้ายหมัดซ้ายไม่ถึงครับหมัดขวานี่คร่อมไป
โอ้โหครับดูศอกครับลูกนี้ครับโอ้กรรมการต้องดูบาดแผลเลยทีเดียวครับ แม่แผลถือว่า นักรบโบราณถือโดนเหมือนโดนมีดฟันที่หัวแล้วฮะ
โอ้โหนี่เลือดนี่พุ่งเลยครับทางด้านของไซโยกครับ ไหวไม่ไหวครับคุณหมอครับ
คุณหมอบอกโอ้ยสบายสบาย
สักหน่อยไหมครับคุณหมอครับ ไม่ได้ชกคุณหมอไม่ได้ชกเองนะน่าจะไหวโอ้ไม่ไหวครับ
เอ้ยยังไงฮะ โอ้โหมันแตกลึกขนาดนั้นเลยนะฮะ
โอ้ จบเร็วเหลือเกินครับทางด้านของไซโยกครับ
โอ้โหอาเทิร์นทีรารับแชมป์ตัวหายไงแน่โอ้โหเจียละออจะนับเลยไม่เอาวางบอลกึบกันเนี่ย
โอ้เนี่ยครับถ้วยพระราชทาน2ใบแรกครับ ไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้ง 2 ใบเลย
กัมพูเชีย